นอนเนาะ ไปนอนเร็ว นอนไหมนอนกลางวันไหม นอนเปล่าเร็ว นอนนอนนอนเปล่า ไปไปนอน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วมานอนเร็ว ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไป ไปไปนอน ฮ่า บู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 อ่ะเข้าไปเลย โอ้ยเบาๆหน่อยปิดประตูได้ ปิดประตู ปิดประตู ปิดประตูเร็ว นี่เข้ามาเลยเร็ว เข้ามาเร็วไปไหนละ โอ้ ไปเร็วเข้าไปเร็วห้องนี้ อ่ะ นอนยัง นอนนอนนอนเปล่า นอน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 เปล่า ขึ้นได้เหรอเตียงขึ้นได้เหรอ